สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ร่วมกับเทศบาลเมืองแพร่ สร้างมิติใหม่แห่งความปลอดภัย เปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยวให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย นวัตกรรมใหม่ของความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ภายใต้โครงการเมืองแพร่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแพร่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ร่วมกับเทศบาลเมืองแพร่ สร้างมิติใหม่แห่งความปลอดภัย เปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยวให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย นวัตกรรมใหม่ของความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ภายใต้โครงการเมืองแพร่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแพร่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ร่วมกับเทศบาลเมืองแพร่ สร้างมิติใหม่แห่งความปลอดภัย เปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยวให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย นวัตกรรมใหม่ของความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ภายใต้โครงการเมืองแพร่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแพร่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ร่วมกับเทศบาลเมืองแพร่ สร้างมิติใหม่แห่งความปลอดภัย เปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยวให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย นวัตกรรมใหม่ของความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ภายใต้โครงการเมืองแพร่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแพร่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน